เข้ามาก่อนเวลา10 นาทีนะครับ วันนี้ทำเวลาดีทุกขบวนนะ
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งทางนี้ก็หลังจากขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งสถานีครับรถใจขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจากเส้นทางเวลาบ้านโป่งนะครับรถด่วนขบวน8 4นะครับต้นทาง ตัดไปทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ครับออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ7:40 นาทีครับ
ผมไม่คิดอะไรผมว่า
ผมในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
กำหนดเวลาเอานะครับหลังจากจอดรอเวลามา10 นาที
เรามองเหล็กยุ่งๆเหมือนไม่น่าทำได้มันทำแป๊บเดียวเข้าท่าเลยนะ
ครับผม
เออ ผมว่าไอ้ชุดเนี่ยมีความชำนาญเกี่ยวกับพวกนี้มาก
ดูงานที่ออกมาก็เห็นแล้วพี่เมธเนี่ย
เออ
คู่กันเลยดูความหยาบของไอ้ปูนกับไอ้ของเจ้าใหม่กับเจ้าเก่านะ
ใช่เพราะดูเพราะผมดูไอ้นี่เฮ้ยไอ้พวกไอ้นี่แม่งชำนาญกับเกี่ยวกับไอ้พวกนี้วะ
ครับ
ดูมันวางเหล็กเพียบเลยเห็นไหม
ใช่ฮะ
เออพอเลี้ยวเหล็กเลี้ยวขึ้นไปนั่นแหละเล่นไปหาใหญ่ข้างบนเลยน่ะ
ครับ
แล้วมันผูกเหล็กช่องเข้ากันเลยเห็นไหม
ครับ
เออไม่ธรรมดาเว้ยไอ้เนี่ยเจ้าเนี่ย แต่มันติดที่ว่า มันเสือกมาทำตอนรถเปิดใช้แล้ว
ใช่อะ
ถ้ามันทำที่แรกมันคงทำได้ดีกว่านี้
ใช่อะตอนนี้ทำงานลำบาก
เออ
เครื่องไม้เครื่องมือเรามานั่งระวังคนอีก
ใช่ พวกนี้สว่างได้อย่างดีโอ้โหอย่าง168เนี่ยโอ้โหมันตีตัวนอนสบายเลย
<laughs>
ทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
ก่อนเวลามาเกือบ10 นาทีนะครับ วันนี้รถสายใต้หลังทดลองทางคู่ วิ่งได้ดีทุกขบวนนะครับ TWY 5222นะครับ ตอนนี้ทำรถเร็ว1.2จอดรอเวลาออกที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เนื่องจากมาถึงก่อนเวลา 10 นาที
ขณะนี้ได้เวลาที่สถานีบ้านโป่งได้ปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 แล้วขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วถูกรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสารเดินทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปกับรถไฟจะบริการและให้ดีขอบคุณค่ะ
เข้ามาตามเวลาแล้วนะครับ ก่อนเวลาประมาณสัก2 นาทีได้เลย ทำเวลาดีทุกขบวนนะครับวันนี้
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่32จะรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่จุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ค่ะ จากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีการรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ออกไปตามเวลาเป๊ะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถท่านนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่255จุดรับส่งรถโดยสารต้นทางสถานี Thon Buri สู่ปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 43 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Surat Thani ครับ ถ้าผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีบ้านโป่งและจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทาง ด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่252ที่รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีบ้านโป่งค่ะสุดปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดู่คลองบางตาลหงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมาย เดินทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 และ 46 จะรับส่งให้ผู้โดยสารต้นทางสถานี Su-Ngai Kolok และ Padang Besar ไปทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ค่ะ
จอดนานผู้โดยสารลงท้ายขบวนเยอะนะครับ ใหญ่นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย ผู้โดยสารต่างชาติทั้งนั้นเลย